ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดบำรุงผิวทองคำนะคะ ชุดบำรุงผิวทองคำ ยี่สิบสี่ เค จาก Missnala นะคะ ใช่ Missnala ซึ่งเป็นชุดบำรุงผิวที่แบบว่าพลอยขอบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ คุ้มสุดๆสำหรับคนที่แบบว่า อยากมี อยากมีผิวพรรณที่สวย อยากมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็พลอยบอกเลยว่าทองคำ กับการบำรุงผิวกับความอ่อนเยาว์เป็นสิ่งที่แบบว่าคู่กันมาก เพราะว่าศาสตร์ความงามตั้งแต่สมัยโบราณ คือตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ พระนางคลีโอพัตราก็จะเอาทองคำมามาร์กหน้าเพื่อให้หน้าของตัวเองดูอ่อนเยาว์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตผลิตภัณฑ์ทองคำจาก Missnala นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้า ซึ่งมีส่วนประกอบของอ่า เขาเรียกเดี๋ยวนะ ขออ่านก่อนนะคะ ส่วนประกอบของอัลควานะคะ โซเดียม โซเดียมอะไร โซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ เพื่อช่วย เพื่อช่วยให้ผิวของเรานี่แบบว่า อ่า ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ลดเลือนเกี่ยวกับฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ เกี่ยวกับฝ้ากระและจุดด่างดำแล้วว่าพลอยก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำตั้งแต่อายุ สามสิบ ขึ้นนะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวก็ไม่ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวนะคะ มันก็ไม่ค่อยจาง แต่พอมาใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนผสมของทองคำแล้วก็โซเดียมไฮยาลูโรเนตเนี่ย ฝ้ากระจุดด่างดำคือหายเลยนะคะ อันนี้หน้าสดนะคะ หน้าสดแต่ว่าใส่ฟิลเตอร์เพราะว่าเดี๋ยว เอ ไอ มันจับนะคะ ต้องใส่ฟิลเตอร์เพราะว่า เอ ไอ มันจับหน้าพลอยนะคะ เอ ไอ มันชอบจับหน้าพลอยหาว่าอายุไม่ถึง สิบแปด แต่จริงๆแล้ว สามสิบ บวกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูเนาะว่าว่าใช้ยังไง ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ใช้ล้างหน้า พอล้างหน้าเสร็จเราก็จะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ใช้ล้างหน้า พอล้างหน้าเสร็จเราก็จะ พอล้างหน้าเสร็จเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์เพื่อปรับสภาพผิวนะคะ ปรับสภาพผิว โทนเนอร์ โทนเนอร์เนื้อจะมี เนื้อจะเป็นเนื้อใสนะคะ จะมีทองคำอยู่ข้างในด้วยทุกคนลองดูนะคะ มีมีส่วนผสมของทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะคะ บอกเลยว่าพอเอามาแปะแปะหน้าแล้วเนี่ย ชุ่มชื่นมากนะคะ อันนี้โทนเนอร์จะช่วยปรับสภาพผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องของ ช่วยในเรื่องของ ทำให้ผิว ทำให้ผิวแบบปรับสภาพก่อนที่เราจะแบบแต่งหน้าหรือก่อนที่เราจะแบบบำรุงผิวในขั้นตอนอื่นๆนะคะ โทนเนอร์สำคัญเพราะว่าโทนเนอร์จะช่วยแบบ ดึง ดึงเอาสิ่งสกปรกออกมานะคะ ปรับสภาพผิวใครผิวแห้งผิวหยาบกระด้างอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยให้แบบชุ่มชื้นนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว พอเราใช้โทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ ต่อด้วยตัวนี้ก็คือเซรั่มนะคะ เซรั่มทองคำ ก็จะต่อไปด้วยเซรั่มทองคำ อันนี้เอามาใช้ให้ดูเลยนะ อ่า เอามาใช้ให้ดูเลย เซรั่มทองคำ อันนี้ถือเป็นการบำรุงผิวก่อนนอนด้วยเลยนะคะ พลอยจะชอบอะไรที่แบบเป็นทองคำ พลอยจะชอบอะไรที่มีส่วนผสมของทองคำเนาะ อย่าง ไอตัวที่ผ่านมาที่พลอยใช้แล้วพลอยก็เอาลงปักหมุด เอาลงรีวิวก็คือตัว Rich Go เนาะ แต่ว่า พอมาเจอกับ ตัวนี้นะคะ มีบำรุงผิวหลายแบบทั้งโฟมล้างหน้าทั้ง ทั้งโทนเนอร์ ทั้งเซรั่มนะคะ แล้วก็ พอเราลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อย พอลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นครีมบำรุงผิวเนื้อเจลนะคะ ผสมทองคำ ครีมบำรุงผิวเนื้อเจลผสมทองคำนะคะ นี่ มีกลิ่นหอมนะ สำหรับคนอื่นพลอยไม่รู้ สำหรับพลอยพลอยคิดว่ามัน พลอยรู้สึกว่ามันหอมมาก นี้จะเป็นโทอ่าครีมบำรุงผิวนะคะ เนื้อเจล ก็มีส่วนผสมของทองคำ ไฮยาลูโรเนตนะคะ ช่วยในเรื่องของ ลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ทาให้ทั่ว ทาคอด้วย จะใช้ครบห้าอย่างเลย ใช้ครบเซตห้าอย่างนะคะ นอกจากบำรุงผิวหน้าแล้วเนี่ย รอบดวงตาก็สำคัญนะคะ ยิ่งคนที่นอนดึกพักผ่อนน้อย รอบดวงตาจะ รอบดวงตาจะค้ำจะแห้งเหี่ยวมาก พอดีว่าพลอยไม่สะดวกแก่ ก็เลยต้องแบบใช้ eye gel นะคะ จะทารอบดวงตา จะทาใต้ตา เพราะว่าเราไม่อยากให้ใต้ตาเราเป็นแพนด้า <laughs> ไม่อยากให้ใต้ตาเราเป็นแพนด้านะคะอ่ะ จบภารกิจความสวยงามนะคะ ก็แนะนำนะคะ แนะนำนะคะ ใน ในตะกร้านะคะ ในตะกร้าชุด Misslana นะคะ เซ็ตบำรุงผิวทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะคะ ก็ใช้แล้วดีมากนะคะ จึ้งนะคะ ก็กดตอนนี้นะคะ ราคาประมาณ ราคาประมาณ ตอนนี้ราคาในตะกร้าเนาะ ถ้ามี flash sale อ่ะ มันอาจจะลด มันอาจจะเพิ่ม ราคามันไม่คงที่ แต่ราคาหลักๆก็คือมีทั้งหมด ห้า ชิ้น คือโฟมล้างหน้า โทนเนอร์ อ่า เซรั่ม ครีม ครีมบำรุงผิว แล้วก็ eye cream นะคะ รวมทั้งหมด ห้า ห้า ชิ้นนะคะ ห้า อย่างก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท แถมมาร์กหน้าด้วยนะคะ แถมมาร์กหน้าอีก อ่า แผ่นมาร์กหน้าอีก ห้า ห้า ซองนะคะ รวมทั้งหมดก็เป็น สิบ ชิ้นในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ คุ้ม คุ้มสุดๆ พลอยขอบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะ